สามหกห้า Selection สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Pet Feeder นะครับผม หรือว่าเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะครับผม ตัว Pet Feeder ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับความจุเนี่ยขนาด สี่ ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยยังมีกล้องวงจรปิดภายในตัวด้วยนะครับผมก็สามารถดูน้องๆเนี่ยขณะที่ให้อาหารได้หรือว่าน้องเดินผ่านกล้องผ่านไปผ่านมาได้นะครับผมตัวเครื่องสามารถถอดแยกในส่วนของตัวถาดออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นถาดพลาสติกนะครับผมที่สามารถจุอาหารได้เยอะพอควรเหมือนกันนะครับ และต่อมาเนี่ยตัวเครื่องครับสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับผมในส่วนของบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใส่อาหารนะครับ และก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการฟีดอาหารลงมา ตัวกล้องนะครับผมจะอยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นกล้องในที่มีความชัดอยู่ที่ สอง เค นะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับสามารถใส่ถ่านได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ไฟตัดนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็ยังสามารถทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ standby ในการให้อาหารน้องๆอยู่นะครับผมโอเคครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับผมอ่าตัวเครื่องนะครับผมตัวช่องฟีดเนี่ยใหญ่พอควรเลยนะครับผมและด้านบนเนี่ยตรงฝาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวสารกันชื้นนะครับผมที่อยู่ด้านบนเนี่ยทำให้อาหารเนี่ยของเราไม่ชื้นด้วยถังด้านในนะครับผมขนาด สี่ ลิตรนะครับจุอาหารได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวการฟีดอาหารครับจะแบ่งเป็นสล็อตนะครับผมสล็อตหนึ่งเนี่ยก็ตกอยู่ที่ สิบ กรัมนะครับในการถอดออกมานะครับผมตรงนี้นะครับแบ่งออกมาเป็นส่วนที่สองเนี่ยคือในกรณีที่เราจะเป็นการถอดล้างหรือถอดใส่ในส่วนของตัว Memory Card นะครับผมก็สามารถใส่ Micro SD Card นะครับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์กันเลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็นช่องใส่เมมนะครับที่อยู่ตรงด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยครับอ่าก็จะเป็นช่องใส่เมมนะครับผมแล้วก็จะเป็นปุ่มกดที่ทำให้ตัวเมมเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับผม ตัวเครื่องเป็นพลาสติก ABS นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัว Food Grade นะครับก็เหมาะสำหรับน้องๆนะครับผมมาดูกันในส่วนของตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นจุดที่ใส่ในส่วนของตัวสารกันชื้นนะครับผมก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับในกรณีที่ตัวสารกันชื้นเนี่ยอาจจะหมดหรือหมดอายุแล้วนะครับผมทุกชิ้นทุกอุปกรณ์นะครับผมสามารถถอดล้างได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่อนบนหรือในส่วนของตัวถาดเนี่ยก็สามารถถอดล้างได้ตามปกติเลยแต่ในส่วนของตรงท่อนล่างเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีตัวเครื่องนะครับผมตัวกล้องแล้วก็ตัวการสั่งการนะครับ นี่คือการฟีดอาหารออกมานะครับผมผมก็จะลองกดปุ่มฟีดนะครับที่อยู่ทางด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นการเลือกปล่อยอาหารนะครับผมที่เซตไว้เนี่ยกดฟีดหนึ่งครั้งก็จะปล่อยออกมาจำนวนสิบกรัมนะครับผมสองครั้งก็ยี่สิบกรัมแล้วก็การเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถปล่อยได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยกรัมกันเลยทีเดียวนะครับผมในการปล่อยอาหาร ต่อมาครับมากันที่การเชื่อมต่อนะครับผมในการเชื่อมต่อเนี่ยก็ให้เราทำการกดปุ่ม feed ค้างไว้นะครับผมเป็นเวลา สิบ วินาทีครับจนกว่าไฟสีฟ้าที่อยู่ตรงกล้องเนี่ยครับผมจะกระพริบนะครับผมเมื่อกระพริบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยแปลว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยพร้อมที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับผมให้เราเนี่ยเปิดแอปพลิเคชัน T3 Smart ขึ้นมาเลยครับ ไปที่แอปพลิเคชัน T3 Smart นะครับผมในการเชื่อมต่อของตัวกล้องตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเหมือนกับตัวกล้องวงจรปิดเลยนะครับผมเราก็ไปที่เพิ่มอุปกรณ์หรือ Add Device นะครับผมแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวโหมดสัตว์เลี้ยงครับก็ไปเลือกตัว Pet Feeder ขึ้นมานะครับผมกดไปที่ Pet Feeder นะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะเตือนว่าคุณได้ทำการรีเซ็ตตัวอุปกรณ์แล้วหรือยังนะครับผมก็การรีเซ็ตนะครับก็กดในส่วนของตัวปุ่ม feed นะครับต่อมาเนี่ยผมก็เข้ามาในส่วนของเรื่องการเปลี่ยน Wi-Fi นะครับเพราะทุกอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะใช้แค่ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับผมในการเชื่อมต่อก็นำ คิว อาร์ Code นะครับผมไปสแกนที่หน้ากล้องครับเมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอที่จะติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์ครับผมรอสักครู่นะครับตัวแอปพลิเคชันกับตัวอุปกรณ์เนี่ยกำลังทำการเชื่อมต่อกันครับ เมื่อเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดปุ่มเสร็จสมบูรณ์ครับก็จะเข้ามาที่หน้าแรกของในส่วนของตัว Pet Feeder นะครับผมอ่าผมก็จะมาตั้งไว้ตรงข้างหน้าของผมนะครับอ่าก็จะมีฟังก์ชันและไอคอนมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการกดถ่ายภาพนะครับจะถูกบันทึกเข้าไปในส่วนของตัวอัลบั้มกดปุ่มไมค์นะครับผมเอาไว้พูดคุยกับน้องๆนะครับเมื่อเวลาน้องๆเนี่ยเดินผ่านกล้องหรือเราจะเรียกน้องๆให้มากินข้าวครับผมแล้วก็ปุ่มถัดมาครับจะเป็นการ record วิดีโอหน้าจอนะครับผมก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอหน้าจออีกทีหนึ่งนอกจากจะเป็นการบันทึกในส่วนของตัว Memory Card แล้วเนี่ยตัวนี้จะบันทึกเข้าไปในส่วนของตัวอัลบั้มนะครับผมมานะครับผมก็เข้าไปดูในส่วนของตัวปุ่มขยายหน้าจอครับเราสามารถดูได้แบบเต็มจอเลยนะครับก็เป็นแบบแนวนอนนะครับแล้วก็สามารถกดถ่ายภาพต่างๆได้เข้าไปดูในส่วนของตัวอัลบั้มนะครับผมก็จะมีภาพและตัววิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับสามารถแชร์ออกไปในช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลนะครับผมหรือจะเซฟลงเครื่องได้ในส่วนของตัวปุ่ม Playback นะครับในกรณีที่เราใส่ Memory Card นะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมในการบันทึกวิดีโอครับแล้วก็สามารถเลือกวันเวลาต่างๆที่เราบันทึกไว้ได้ด้วยนะครับผมก็สามารถดูย้อนหลังน้องๆได้ครับว่าน้องๆเนี่ยได้มีการมากินข้าวไหมตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ครับแล้วก็ฟังก์ชันของตัวเขาเนี่ยยังเป็นในส่วนของตัวกล้องวงจรปิดด้วยที่มีความชัดถึง สอง เค และก็ภาพความชัดเนี่ยอยู่ที่ สามล้านพิกเซลครับเข้ามาด้านในเนี่ยเรายังสามารถกดถ่ายภาพและก็ยังสามารถบันทึกวิดีโอในส่วนของตัวหน้าจอได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปดูย้อนหลังได้อีกทีหนึ่งนะครับผมและถ้าเป็นในส่วนของตัว Memory Card ที่เราบันทึกหรือ Record ไว้เนี่ยจะเป็นการ ถอดออกมาเพื่อทำการเซฟลงเครื่องนะครับผมอันนี้จะฟังก์ชันเนี่ยจะจะถูกแยกออกเป็น สอง แบบนะครับ ก็เป็นการบันทึกแบบลง Memory Card และก็การบันทึกลงแอปพลิเคชันครับ ต่อมามากันที่ในส่วนของตัวปุ่ม Schedule หรือการตั้งเวลานะครับผมเราก็สามารถเลือกในส่วนของตัวการตั้งเวลาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ เราสามารถเลือกตั้งเวลาได้ทั้งหมดเลยในการให้อาหารน้องๆครับผม แล้วก็ number ต่างๆเนี่ยจะแทนในส่วนของตัวจำนวนกรัมครับ หนึ่ง เท่ากับ สิบ กรัม สอง เท่ากับ ยี่สิบ กรัมครับผม และก็ยังสามารถให้อาหารได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อครั้งเลยทีเดียวครับ สามารถ add เวลาเพิ่มต่างๆได้นะครับผมในการให้อาหารนะครับ หรือเราจะเลือกกด feed ผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันได้ จะเป็นการให้อาหารเองนะครับผมเมื่อเวลามีน้องๆเนี่ยเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ แล้วก็จะกดให้อาหารเองก็ได้ หรือจะตั้งเวลาก็ได้เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งคู่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเตือนนะครับผมในการให้อาหารนะครับ ก็จะเป็นจำนวนปริมาณในการให้นะครับผมว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับผมหรือถี่แค่ไหนเนี่ยในการให้อาหารน้องๆครับ ก็จะสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับผม และสามารถเซตเซ็นเซอร์ครับในการตรวจจับนะครับผมว่าเวลามีน้องๆเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปกันที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมด้านในด้านหลังเนี่ยก็จะมีเมนูมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยคือสามารถเลือกสนทนากับน้องได้นะครับผมแบบ one way หรือ two way ก็สามารถเลือกได้ทั้งคู่เลย เลือกพื้นที่ในการตรวจจับนะครับผมเราสามารถเลือกความไวในการตอบสนองได้นะครับผมในการตรวจจับเมื่อเวลามีน้องผ่านหน้ากล้องครับ ตั้งค่าหน่วยความจำนะครับผมในการบันทึกนะครับผมเราก็สามารถดูได้ครับปริมาณในการบันทึกว่าเราใช้ Memory Card ไปเท่าไหร่แล้ว และที่สำคัญครับสามารถแชร์อุปกรณ์ให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยครับ สามารถสร้างเป็น shortcut นะครับผมไปไว้ที่เมนูหน้าเดสก์ท็อปได้ครับตัวที่เราไม่ต้องเข้ามาภายในแอปพลิเคชัน และที่สำคัญเนี่ยตัวอุปกรณ์ยังสามารถอัปเดตเวอร์ชันอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้ด้วยครับ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดของตัว Pet Feeder นะครับผม ใครที่สนใจนะครับผม Pet Feeder นะครับก็เข้ามาดูกันได้ครับที่ร้าน สามหกห้า Selection ที่ Central Westgate และช่องทางออนไลน์อื่นๆต่างๆนะครับผม